สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่ หน่วย สี่ ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่ นาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังบริเวณท้องสนามหลวงทรงเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่ หน่วย สี่ ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมูลนิธิกาญจนบารมีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นในเดือนตุลาคมเดือนแห่งการป้องกันมะเร็งเต้านมโลกโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อมูลนิธิและผู้ป่วยมะเร็งเพื่อกระตุ้นเตือนและสร้างความตระหนักให้ประชาชนและสังคมเห็นความสำคัญของโรคมะเร็งเต้านมให้สตรีไทยมีโอกาสตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรกโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการนี้พระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้มีอุปการะคุณของมูลนิธิ โอกาสนี้ทรงเปิดโครงการพร้อมทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติและผลการดำเนินงานกับทรงเยี่ยมหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิกาญจนบารมีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับโรคมะเร็งอย่างต่อเนื่องทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสให้บริการสตรีที่มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งเต้านมในชนบทและพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศทุกวันตามเวลาราชการตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเป็นที่มาของการจัดตั้งโครงการในวันนี้ที่ผ่านมามีสตรีไทยได้รับการตรวจคัดกรองค้นหามะเร็งในระยะเริ่มแรก ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คน ผู้มีปัจจัยเสี่ยงได้รับการเอ็กซเรย์เต้านมด้วยเครื่องแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน พบความผิดปกติที่ไม่ใช่มะเร็งเต้านม เนื้องอก หรือถุงน้ำ สองหมื่นห้าพันสาม ร้อยสามสิบสาม คน พบความผิดปกติที่สงสัยเป็นมะเร็งเต้านม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน และพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะเริ่มแรก สี่พันหกร้อยสี่สิบสี่ คน สามารถประหยัดงบประมาณทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนในการรักษาพยาบาลได้หลายล้านบาท โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงมีพระทัยตั้งมั่นในการแบ่งเบาพระราชภาระและสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งผ่านการทรงงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนื่องจากเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดและเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของสตรีไทย โครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส สี่ หน่วย สี่ ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติเริ่มดำเนินงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่กรุงเทพมหานครให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน มีเป้าหมายคัดกรองตรวจค้นหาผู้มีปัจจัยเสี่ยงในกรุงเทพมหานคร สองหมื่น คน โดยการเอ็กซเรย์เต้านมด้วยเครื่องแมมโมแกรมพร้อมทำอัลตราซาวด์ เจ็ดพันสองร้อย คน คาดว่าจะพบผู้ป่วยมะเร็งในระยะเริ่มแรกประมาณ แปดสิบ คน หากมีการตรวจพบแต่แรกการวินิจฉัยและรักษาที่เหมาะสมและรวดเร็วก็มีโอกาสสูงที่จะหายขาดได้โดยจะส่งต่อเข้ารับการรักษาตามระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข จากนั้นพระราชทาน Balancing Bra แก่ผู้แทนผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและนายแพทย์สมยศดีรัศมีประธานมูลนิธิกาญจนบารมีเพื่อเชิญไปมอบแก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศโดยเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในฐานะทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีทรงออกแบบด้วยพระองค์เองเพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านมผลิตโดยแบรนด์สิริวัณณวรีและวาโก้ภายใต้โครงการ Princess Collection สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้ทรงออกแบบผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกโครงการโดยแบรนด์สิริวัณณวรีเพื่อมูลนิธิกาญจนบารมีประกอบด้วยเสื้อยืดเสื้อโปโลกระเป๋าขวดน้ำและร่มเพื่อระดมทุนสนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสสี่หน่วยสี่ภาคทั่วประเทศเฉลิมพระเกียรติร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งเต้านมผ่านการสนับสนุนสินค้าที่ระลึกโดยมูลนิธิกาญจนบารมีทาง Lazada ชื่อร้านค้า Princess Collection และสามารถสนับสนุนสินค้าของมูลนิธิกาญจนบารมีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กาญจนบารมี ดอท โอ อาร์ จี
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์หนึ่งคน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับปริญญารวม หกร้อยแปดสิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่สร้างคุณค่าในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ แพร่และน่าน ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มุ่งเน้นการพัฒนานักศึกษาสู่การเป็นวิศวกรสังคม ด้วยกระบวนการ soft skill เพื่อสร้างทักษะชีวิตและทักษะสังคม ยกระดับผู้ประกอบการและทรัพยากรพื้นถิ่น ด้วยงานวิจัยและพันธกิจสัมพันธ์ อาทิ ทุเรียนหลงหลินลับแล มะม่วงหิมพานต์ มะขามหวาน ผ้าทอล้านนา ล้านช้าง และศรีสัชนาลัย อีกทั้งร่วมมือกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ในการยกระดับการปลูกป่าที่จังหวัดน่าน เพื่อสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจก สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศไทยส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จัดการศึกษาโดยมุ่งพัฒนาให้นักศึกษามีทักษะที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน เน้นการพัฒนาทักษะทางภาษา ทักษะทางเทคโนโลยีสารสนเทศ และทักษะทางวิชาชีพเพื่อการมีงานทำ นอกจากนี้ยังเน้นการวิจัยที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ให้บริการทางวิชาการแก่ชุมชน โดยสร้างชุมชนที่เข้มแข็งด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ร่วมมือกับท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งมีความร่วมมือด้านการศึกษากับนานาชาติและสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมทั้งปลูกจิตสำนึกให้นักศึกษาและบุคลากรมีจิตสาธารณะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลออกพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเจ็ดนาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านหญิงศรีสว่างวงบุญจิตราดุลเป็นประธานตักบาตรพระสงฆ์ห้าสิบรูปที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานนิมนต์จากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดสุทัศน์เทพวรารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเข้าไปรับพระราชทานบิณฑบาตณประตูศรีรัตนศาสดาวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเนื่องในเทศกาลออกพรรษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันออกพรรษาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันมหาปวารณาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธแบบไทยลาวเป็นวันสิ้นสุดระยะเวลาจำพรรษาสามเดือนของพระสงฆ์เถรวาทนับจากวันเข้าพรรษาเมื่อวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดอันเป็นวันที่พระภิกษุทั้งหลายอธิษฐานใจเข้าอยู่พรรษาครบไตรมาสหรือคือสามเดือนตามพระพุทธบัญญัติโดยไม่ไปค้างแรมนอกสถานที่ที่ท่านตั้งใจไว้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถุงเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กอนุบาลและปฐมวัย ตำบลเมืองคอง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กประกอบด้วย ขนม ตุ๊กตา ผ้าเช็ดตัว และเครื่องสิ่งของเครื่องใช้จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ถุง ไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่มีเด็กเล็ก ในอำเภอเชียงดาว อำเภอพร้าว และอำเภอแม่แตง สำหรับนำไปใช้ในการดูแลเด็ก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน แปดร้อยเก้าสิบหก ถุงไปมอบแก่ราษฎร ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองคอง อำเภอเชียงดาว และเชิญถุงพระราชทานกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กอีก หกร้อยยี่สิบ ถุงไปมอบแก่ราษฎร ณ หอประชุมโรงเรียนพร้าววิทยาคม อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ จากนั้นลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพร้าวสามครอบครัวซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งองค์กรภาครัฐเอกชนและจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว จังหวัดเชียงใหม่เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมฉับพลันและดินถล่ม ทำให้บ้านเรือนราษฎร พื้นที่การเกษตร และสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายใน สาม อำเภอ สิบแปด ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน เกิดผลกระทบ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต สอง คน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว เหลือบางบางพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มติดลำน้ำยังคงมีน้ำท่วมขัง ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว
องคมนตรีไปติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดชัยนาทและพระนครศรีอยุธยา ที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสอง อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการไปติดตามภาพรวมสถานการณ์น้ำจากการระบายน้ำผ่านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราไม่เกิน สองพันสี่สิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งเป็นเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กมีช่องระบายน้ำ สิบหก ช่องทางระบายน้ำฉุกเฉินกว้าง สิบ เมตรยาว หนึ่งพัน เมตรสามารถส่งน้ำให้พื้นที่เกษตรลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างรวม เจ็ดจุดห้า ล้านไร่ผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้ หกสิบสองจุดเจ็ดห้า ล้านหน่วยต่อปี ระบายน้ำด้านท้ายเขื่อนลงแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อการอุปโภคบริโภคและอุตสาหกรรมในจังหวัดชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร และสมุทรปราการ ช่วยควบคุมปริมาณน้ำเสียและน้ำเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำลำคลองต่างๆในลุ่มน้ำเจ้าพระยา รักษาระดับน้ำให้เหมาะกับการเดินเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา ควบคุมและป้องกันอุทกภัยในแม่น้ำเจ้าพระยาในการนี้องคมนตรีได้ให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะแก่กรมชลประทานและเจ้าหน้าที่ในการสร้างการรับรู้ความเข้าใจเรื่องสถานการณ์น้ำที่ถูกต้องรวมทั้งประชาสัมพันธ์การเฝ้าระวังการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและคลายความวิตกกังวลแก่ราษฎร พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้กรมส่งเสริมการเกษตรใช้กระบวนการโครงการโรงเรียนเกษตรกรเป็นกลยุทธ์ในการส่งเสริมการเกษตรในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และส่งรับโครงการส่งเสริมและพัฒนาชีวินทรีย์และโรงเรียนเกษตรกรเป็นโครงการในพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จึงเปลี่ยนชื่อเป็นโครงการโรงเรียนเกษตรกรในพระราชดำริมีโรงเรียนเกษตรบ้านหลั่นอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเป็นโรงเรียนเกษตรกรในพระราชดำริแห่งแรกเน้นการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานเป็นหลักและขับเคลื่อนโครงการโดยถ่ายทอดความรู้ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรด้วยหลักการจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสานภายใต้ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในการส่งเสริมการเกษตรสอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลง ในช่วงบ่ายเดินทางไปยังโครงการคลองระบายน้ำบางบานบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยารับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานและเยี่ยมชมพื้นที่โดยรอบซึ่งคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ดำเนินโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการโดยขุดคลองระบายน้ำสายใหม่ความยาว ยี่สิบสองจุดห้า กิโลเมตร สามารถระบายน้ำได้สูงสุด หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อแก้ปัญหาคอขวดของแม่น้ำเจ้าพระยาขุดคลองลัดเพิ่มความสามารถการระบายน้ำให้กับแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากอำเภอบางบานถึงอำเภอบางไทรเพื่อลดผลกระทบน้ำหลากที่เกาะเมืองอยุธยาและการท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำทั้งยังเป็นแหล่งน้ำสำรองเพื่อการอุปโภคบริโภคได้ สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
คณะบุคคลตลอดจนประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ตลอดวันนี้ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆตลอดจนประชาชนไปลงนามถวายพระพรพร้อมนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงอาทิกระทรวงการต่างประเทศสำนักงานเขตหลักสี่โรงพยาบาลนครปฐมสภาเกษตรกรแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติชมรมผู้รู้คุณแผ่นดิน ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาศาลอุทธรภาคหนึ่งและกระทรวงการคลัง
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ในในโอกาสวันนวมินทรมหาราชที่จังหวัดมุกดาหาร ที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลคำชะอีอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนายแพทย์วรวัฒน์แสงวิ แสงวิพาทนภาพรประธานกรรมการคณะกรรมการบริหารองค์กรแพทย์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้บริการรักษาโรคเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรวมทั้งได้มอบกระเป๋ายาพระราชทาน ห้าร้อย ชุดแก่ประชาชนโดยมีผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพจำนวน ห้าร้อยเอ็ด คนกลุ่มโรคที่พบมากได้แก่ระบบจักษุระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อระบบทางเดินอาหารระบบประสาทระบบทางเดินหายใจและมีผู้ป่วยที่ได้รับการส่งต่อไปรักษา ยี่สิบสาม คน จากนั้นไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงติดบ้านและผู้สูงอายุประกอบด้วยผู้ป่วยโรคเบาหวานไทรอยด์ความดันโลหิตสูงไขมันในเส้นเลือดสูงและโรคไตระยะที่ห้าผู้ป่วยโรคถุงลมโป่งพองและมีความพิการทางสายตาและผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงโรคเกาต์โรคไขมันในเลือดโรคไตระยะที่สี่โรคต่อมลูกหมากโตพิการติดเตียง